นี่ ยายจุ๋มก็สิได้มาขอเว้า ตามธรรมที่เพิ่นเมตตาจั่งใดเนาะ ก็ได้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจของผู้ได้ยินได้ฟัง คำนึงถึงประโยชน์ที่สิเกิดกับจิตกับใจ ได้ช่วยเหลือจิตช่วยเหลือใจกันยามโลกมันเป็นจั่งซี้เนาะ โลกมันเป็นทั้งโรคภัยคุกคามทั้งภัยเศรษฐกิจ มันอยู่ในระยะระทมทุกข์ สำหรับผู้เขาเจ้าฮ่างเขาเจ้ามีนั่นก็อย่าไปคิดว่าเขาเจ้าสิมีความสุข บ่มีไผมีความสุขดอก รวยปานใดก็บ่มีความสุข เพราะว่าอาหารของใจนี่มันบ่แม่นเงิน บ่แม่นทรัพย์แม่นสินเด้ อาหารของใจนี่คือธรรมเด้ ร่างกายนี่ยังบ่ได้โหยหาอาหารส่ำใจเด้ ใจนี่โหยหาอาหารที่สุด แต่ว่าคนบ่รู้ คันซั้นพวกคนรวยเป็นหยัง เขารวยแล้วเขาคือยังบ่หยุดดิ้นรน บ่หยุดขยายกิจการ ขยายไปเท่าใดมันก็เป็นความรับผิดชอบเท่านั้น ก็เป็นความทุกข์เท่านั้น เป็นภาระทั้งสิ้น ภาระเขาสิแบกไว้ไส เขาบ่ได้แบกไว้นำแขนนำขาเขาเด้ เขาแบกไว้นำจิตนำใจเขานั่นล่ะ แฮ่งขยายไปเท่าใด การลงทุน มันก็ความรับผิดชอบตามไป ความรับผิดชอบตามไปเท่าใดก็ความทุกข์ก็ตามไปเท่านั้นล่ะ นั่นล่ะ ผู้มีก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่าต้องบริหารทรัพย์สินให้มันเกิด บ่แม่นว่าทรัพย์สินได้มาแล้วมานอนไว้ เขาก็ว่ามันบ่เกิดประโยชน์ เอาฝากธนาคารดอกเบี้ยก็แค่นี้ ถ้าเขาไปลงหั้นลงนี่ เขาสิได้ดอกเบี้ยเพิ่ม เขาสิได้สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้ เขาก็คิด มันก็อยู่ในขบวนการบริหารทรัพย์สิน มันก็ต้องเป็นความทุกข์ ทรัพย์สินมีเท่านี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิพอกพูนขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านี้ ทุนทรัพย์มีเท่านี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิเพิ่มพอกพูนขึ้นหลายขึ้น เอาไปลงจุดใด เอาไปเฮ็ดจั่งใด ไปขยายกิจการจั่งใด ก็คือข่าวเฮาเห็นนั่นล่ะ บางคนเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เขาเจ้าก็ขาดทุน ประสบปัญหา ล้มละลาย ล้มมาหยังก็ล้วนมาจากความคิด ความคิด คิดว่ามันสิได้สิดีนั่นล่ะ คิดว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ มันสิพอกสิพูนขึ้น จากเงินที่มีอยู่น่ะ จั่งเฮาเบิ่งข่าวเบิ่งหยัง เอา บางคนมีเงินตั้ง 5 ล้าน 10 ล้าน ไปหยังไปให้เขาโกงได้ ไปหยังเขาหลอกเขาต้มได้ ก็เพราะคิดสิต่อยอดให้จาก 5 ล้านให้มันเป็น 8 ล้าน 10 ล้านนี่ล่ะ บ่มี 3 ล้าน 2 ล้าน ก็คิดอยากให้มันเพิ่มพูนขึ้นนั่นล่ะ มันก็เลยเป็นหนทางของผู้เขาคิดสิหลอกสิลวงสิต้มสิตุ๋นไป เขาเอามาอ้าง ลงทุนอันนี้อันนี้สิได้กำไรจั่งซั้นจั่งซี้ หูได้ยินก็ใจก็มาคิด ใจมาคิดบริหารจัดการแล้วก็ไปลงทุนก็ถืกเขาหลอกเขาต้มไป บางคนก็อาจสิบ่ได้ตั้งใจหลอกล่ะก็คิดว่าเฮ็ดอันนี้มันสิดี ก็ชวนหมู่ชวนเพื่อนเฮ็ดก็มีแต่บังเอิญมันบ่เป็นไปคือคิด คือจั่งโรคโควิดนี่มันโผล่มาหลายสิ่งหลายอย่างมันก็บ่เป็นไปตามที่คิดวาด ฝันวาดหวังไว้ ธุรกิจโรงแรมธุรกิจ รีสอร์ทอิหยังก็ตกแต่งกันลงทุนกันไปเท่าใดมันก็ เมื่อบ่มีคนมามันก็ ค่าดูแลรักษามันก็เป็นค่าใช้จ่ายตามมาทั้งเบิด จ้างลูกน้องลูกหยังคนสวนคนหยังดูแล มันก็เป็นภาระขึ้นมานั่นล่ะ โลกอันนี้มันบ่แน่นอนต่อไปภัยพิบัติของโลกน่ะมันแฮ่งสิหลายเนาะ เขาว่ามันเกิดจากโลกร้อนเอาน้ำแข็งขั้วโลกเหนือก็ละลายเอา ภูเขาไฟบ่เคยระเบิดรุนแรงบัดนี้ก็ระเบิดพ่นลาวาอยู่หั่น2 เดือนแล้ว นี่มันบ่เคยเป็นมันก็เป็นหม้องใดบ่เคยน้ำท่วมก็น้ำท่วม หม้องใดบ่เคยแล้งก็แล้งผิดสังเกตนั่น มันเป็นไปตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก โลกเปลี่ยนแปลงโลกบ่ได้ตั้งอยู่ โลกเปลี่ยนแปลงพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกโลกบ่เที่ยงโลกเปลี่ยนแปลงโลกนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลง บ่มีอิหยังตั้งมั่นบ่มีอิหยังตั้งอยู่ เศรษฐีมหาเศรษฐีก็ ล้มละลายลงไปชั่วพริบตาก็คือมหาเศรษฐีอยู่ สิงคโปร์นั่น เพิ่นเป็นบริษัทใหญ่ที่ส่งน้ำมันทั่วทวีปเอเชียเฮานี่ ไผสิคิดว่าเพิ่นสิล้มละลายเมื่อราคาน้ำโควิดมาราคาน้ำมันมันดิ่งลงบ่มีไผประเทศใดก็ล็อกดาวน์หยุดการเคลื่อนไหวอิหยังราคาน้ำมันก็ตกฮวบๆลงไป เพิ่นก็เลย แบกหนี้สินมหาศาลน้ำมันมีมาก็สิ จักสิไปเก็บไปไสนั่นเรือล่องอยู่ก็เต็มเนาะ ผลสุดท้ายก็ล้มละลายไปทั้งที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีน่ะเบิ่งดูนั่นล่ะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ ภัยมันบ่แม่นแต่ภัยพิบัติภัยเศรษฐกิจภัยของโรค ระบาดโรคอิหยังมันเกิดขึ้นได้เบิดโลกอันนี้มันบ่เที่ยงดอกเพราะฉะนั้นเฮา ต้องแสวงหาอาหารของใจอาหารของใจนี่สำคัญที่สุด อาหารร่างกายนี่คนคิดว่าอาหารร่างกายสำคัญทุกคนแสวงหาการแสวงหางานหาเงินหาทอง ก็เพื่อสิมาอยู่มากินมาซื้ออยู่ซื้อกิน เจ้าของนึกอยากอิหยังอยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆอยากกินปูตัวใหญ่ๆอยากกินนั่นกินนี่เห็นเขากินเห็นเขาโฆษณาอันนั้นอันนี้เป็นตาแซ่บ ภัตตาคารนั่นโรงแรมนี่อันนี้เขาโฆษณาไป เห็นแล้วก็อยากอยากแล้วก็แสวงหาอยากกิน กินแล้วมันก็ส่ำนั่นล่ะผ่านลิ้นลงไปมันก็บ่รู้รสหรอกเลยลิ้นลงไปมันบ่รู้รสแล้วเด้ บ่สิป้อนหยังเข้าไป มันบ่รู้รสแล้วลงไปก็เป็นขี้แล้วบัดนี้ ขี้ก็ สีเหลืองสีเขียวสีดำก็มีเท่านั้นล่ะ ตามอาหารที่เฮากินนั่นล่ะ อันนี้คืออาหารของกาย จริงๆอาหารของกายนี่ มันก็มาจากใจล่ะ ใจมันถวิลหา อยากกินของดีๆแซ่บๆคือสิแซ่บซั่นสิใจมันปรุงไป จริงๆมันก็แค่ลิ้นนั่นล่ะ ลิ้นมันสัมผัส มันผ่านลิ้นลงไป มันก็บ่มีรสหยังแล้ว ลงไปก็ไปเป็นขี้ไปหากระเพาะหาลำไส้ใหญ่ก็เป็นขี้ออก กินเหม็นกินหยังคือกันนั่นล่ะ บ่มีขี้ไผกินหอมดอก อันนั้นมันคือความจริง ความเป็นจริงของสิ่งที่มันมีอยู่เป็นอยู่นั่นล่ะ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นพยายามชี้ให้เห็น ให้เพิ่นให้พิจารณาร่างกายก็บ่ได้พิจารณาหยังดอก พิจารณาให้รู้ซึ้งถึงความเป็นจริง เมื่อจิตมันรู้ซึ้งมันเข้าใจแล้ว มันก็สิบ่ได้หลงนั่นล่ะ ความหลงมันมาจากหั่นล่ะ บัดนี้อันเรื่องอาหารของใจนี่มันสำคัญ สำคัญกว่าอาหารของกาย บางคนนี่เป็นหยังพออยู่พอกิน มีอยู่มีกินสบายสบาย เป็นหยังบ่มีความสุข แปลว่าใจมันบ่สุข มันเลยแสวงหา มันก็เลยดิ้นเลยรน มันเลยพาเจ้าของมันเป็นทุกข์ บ้านก็มีอยู่ เงินทองก็มีพอซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ได้อดได้อยาก บ่ได้หิวได้โหยคือประเทศเขายากจนพู้นน่ะ เบิ่งดูประเทศอีหยังมาลีมาหยัง เบิ่งนำข่าวนั่น จนเอาถุงปุ๋ยถุงหยังน่ะมาห่อกาย พากันเอาอันรองเท้าหนังน่ะ ที่มันมีกลิ่นสัตว์อยู่น่ะ มาต้ม ต้มแล้วก็พากันแทะหนังรองเท้าน่ะ คิดเบิ่งเอาน่ะ มันเขาทุกข์ส่ำใด อยู่บนผืนแผ่นดินโลกคือกัน แล้วเฮานี่ยังมีอยู่มีกินอยู่ มีข้าวมีน้ำ อยากกินหยังก็ได้กิน ถึงเวลาหิวก็กิน กินเต็มท้อง เต็มกระเพาะ ลำไส้ก็เต็มไปด้วยขี้ คันบ่ขี้ออกมื้อนึงก็แน่นสิตายแล้วนั่น นั่นน่ะ เฮาบ่อึดบ่อยาก เฮาคิดไปเทียบเบิ่งดูนั่น ประเทศที่เขายากจน ประเทศมาลี ประเทศอีหยังอีบุ ยายจุ๋มจำบ่ได้ เบิ่งข่าวเป็นตาอีโตนชาติ พากันบ่มีสิกิน โอ้ย บ่น่าเชื่อว่ามนุษย์บนพื้นโลกใบนี้มันสิมีขนาดนั้น เสื้อผ้าบ่มีนะ เสื้อผ้าขาดๆ บิ่นๆ นั่นเอามาใส่ ลูกเต้าน่ะเอาถุงปุ๋ยมาพันกายไว้ มึงดู อยู่ก็อยู่กับดินกับดอนนั่น หาหม่องสิอยู่สิเซาก็บ่มี หาเก็บเศษเก็บพลาสติกใส่หยังมามุงพอได้บังแดดบังฝน มันก็บังบ่ได้ดอก เอาลมมามันก็พัดไปเบิดน่ะ เนี่ยล่ะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าคนเฮาพิจารณาถึงความเป็นจริงของปัจจัย ปัจจัยบำรุงกาย แล้วก็ต้องมีบำรุงใจ บำรุงใจก็คือธรรมนั่นล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เทศน์จั่งพระหลวงปู่แบนนี่ น้องลาวเอาคลิปลงนั่น พระหลวงปู่แบนเพิ่นว่า คันผู้ใดบ่อยู่ในกรรมฐานนี่ บ่อยู่นำอาจารย์ใหญ่ บ่อยู่ในการพิจารณากายเจ้าของนี่ พิจารณากายเพิ่นให้ค้นคว้าลงสู่ความเป็นจริงให้เห็น ให้จิตยอมรับความเป็นจริง ให้จิตเห็นความเป็นจริงของกาย ความเป็นจริงของกายก็คือความเป็นจริงของโลกทั่วไปนั่นล่ะ เข้าใจรู้เรื่องของกายก็รู้เรื่องของโลกกระจายไปเบิดทั่วไป บ่ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีบ่ว่าคนทุกข์คนมีสิเข้าใจเบิดบ่ว่าสรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่มันเข้าใจทะลุทะลวงไปใส่กันเบิดนั่นล่ะอันหมู่นี้น่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นให้ค้นในกายเจ้าของมันสิรู้แจ้งรู้แจ้งเบิด รู้แจ้งกายเจ้าของก็รู้แจ้งโลกน่ะพระหลวงพ่อแบนเพิ่นก็บอกอยู่บ่ต้องรู้หยังหลายดอก รู้ใจเจ้าของน่ะมีนะโมน่ะก็ถึงที่สุดแล้วเพิ่นว่าน่ะนั่นเพราะเพิ่นอยากให้เฮาเบิ่งกายเบิ่งจิตเฮา สำคัญที่สุดก็คือจิตเฮานี่ล่ะมันตัวหลงนี่มันตัวบ่ฮู้จักอิ่มจักพอ ถ้าผู้ใดวนเข้ามาหาอาหารของใจนี่ผู้นั้นล่ะ สิหยุดความทุกข์ได้ถ้าผู้ใดส่งจิตส่งใจไปตามโลกทุกข์ที่สุดเลยผู้นั้น หาจุดจบบ่ได้หาจุดเพียงจุดพอบ่ได้ล่ะมีแต่ขนทุกข์ใส่หัวใจเจ้าของน่ะมองออกไป มองออกไปเห็นผู้อื่นเห็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของคนอื่นมันสิกระจายไปจังได๋ก็สร้างหลักความจริงก็คือเขาก็ตายนั่นล่ะ สิทุกข์ยากไร้ปานใดก็ตาย สิพิกลพิการก็ตายสิร่ำสิรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตายเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ตาย บ่พ้นความตายไปได้ นี่ล่ะความจริงมันมีเนี่ยเพิ่นซี้บอกอยู่โลกตอนนี้มันแห่งโลกาภิวัตน์ อินเทอร์เน็ตจักอีหยังโลกเสมือนจริงเสมือนจังอีหยังออกมานั่นมีแต่สร้างความลุ่มหลงล่อหลอก ถ้าผู้ใดหลงไปนี่ก็ทุกข์แหละ เห่อเหิมทะเยอทะยานไปนำโลกเขาน่ะมันก็ทุกข์ บกกลับขึ้นมาหาธรรมความจริงนี่มาหาอาหารให้ใจเฮานี่ใจนี่เขาโหยหาอาหารที่อาหารของใจก็คือธรรม หยุดความคิดหยุดความอยากต่างๆเนี่ยมาพุทโธสละเวลา สละเวลาให้มีพุทโธในใจ อาบน้ำอาบท่าไหว้พระสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอนก็ มีพุทโธอยู่ในใจอยู่ว่างๆก็มีพุทโธอย่าสุไปคิดมันมาหลายเรื่องของโลกอย่ามันเข้ามาสู่หัวใจหลายเอาพุทโธเป็นเครื่องกั้นนั่นเข้ามาแน่ ระงับจิตระงับใจเข้ามา หาธรรมแสวงหาอาหารของใจให้มันเกิดขึ้นในใจน่ะ มีแล้วยังเพียงพอแล้วยังอาหารของใจมันเกิดขึ้นแล้วยังคือพุทโธธัมโมสังโฆนั่นให้มันมีอยู่ในใจนั่นน่ะพุทโธนั่นน่ะ ให้ใจกับพุทโธกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นน่ะสุขจนบ่มีอันสิเทียบสิเปรียบพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นถึงธรรมแล้วเพิ่นก็บอก สมบัติของโลกมากองไว้พระหลวงตาเพิ่นว่ากองท่อภูเขานี่20 30ลูกเพิ่นก็บ่ได้สะอ่อนซ้ำธรรม นั่นก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้ไปหยัง เฮาบ่ได้ซ้ำเพิ่นเฮาก็สิบ่เห็นอยู่บ่หนทางแห่งความสงบสุข สิวนว่ายสงสายไปสู่ไสเวลาสิตายมาค่อย วิญญาณสิออกจากร่างเขามาเสียดายนำก้นมันแก้ไขหยังบ่ได้เด้แก้ไขบ่ได้เลยเด้ตอนนั้น แก้ไขบ่ได้เลยโอ้ยเสียดายเวลาย้อนหลังได้กูรู้จังซี่กูพุทโธนั่นจิตมันสิออกจากร่างแล้วมันรู้แล้วกิเลสมันปล่อยแล้วเพิ่นว่ากิเลสมันปล่อยแล้ว รู้ผิดชอบชั่วดีรู้ว่าเจ้าของโง่เจ้าของหลงไปนำเรื่องของโลกซ้ำไหนเศรษฐีมหาเศรษฐียังไงเขาก็ถิ่มไว้เขาจะมีเป็นหลายแสนล้านมีเป็นล้านล้านเขาก็ถิ่มไว้ข้างโลกคือเก่าก็ลูกกับหลานเขานั่นล่ะเป็นผู้มาใส่มาจ่ายเพื่อลูกหลานก็ เห็นบ่นั่นอันประเทศอีหยังนั่น พระเจ้าชงพระเจ้าชานั่น ตระกูลกษัตริย์ทางรัสซงรัสเซียนั่น แม่ใหญ่ซูสีไทเฮานั่นร่ำรวยส่ำใด เป็นจั่งใดผลสุดท้ายก็เอาไปนำบ่ได้ก็ตายหนีจาก นั่นล่ะเรื่องของโลกมันเป็นจั่งซั้นล่ะ มันบ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอนดอก เฮาทุกข์เฮาก็อย่าสุมาบีบคั้นจิตใจเจ้าของ หาอาหารแทนใจเจ้าของ เอาพุทโธเข้าไปนำ อาหารกายเฮายังป้อนเข้าทุกมื้อ อาหารใจเฮาก็ต้องป้อนเข้าไปนำตั๊ว เฮาก็มีความพบกับความสุขสงบ ร่มเย็นที่แท้จริง ที่เพิ่งที่แท้จริง หม่องเฮาสิยึดสิถือได้ เอา ยายจุ๋มก็เว้าเท่านี้ละมื้อนี้ เห็นจิตใจของแต่ละคนคือสิพากันระงมทุกข์หลาย โอ้ย น่าสงสาร อยากให้เกาะอาหารใจไว้ อยากให้มีที่เพิ่ง มีหลัก มีหลักหม่องยึดหม่องอันนั้น อย่าสู่ให้แต่อาหารกาย ให้อาหารใจเด้อ สาธุ